สุคติของเทวดา มาฟังสุคติของเทวดาลูก สุคติของเทวดา มาฟังพุทธวจนะพร้อมกันกับเฮียจีวร ในวันนี้ สุคติของเทวดาลูก ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเทวดาเป็นผู้จะต้องจุติจากเทพกายเมื่อนั้นนิมิตห้าประการย่อมปรากฏแก่เทวดานั้น ก็หมายความว่าเทวดากำลังจะตายลูกจะหมดอายุไข มีอยู่ห้านิมิตประการ หนึ่ง ดอกไม้เหี่ยวแห้ง สอง ผ้าย่อมเศร้าหมอง สาม เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ สี่ ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กาย ห้า เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพย์ อาจของตน ภิกษุทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ทราบว่า เทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพ นิกายย่อมพลอยยินดีกับเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำสามประการ แนะท่านผู้เจริญขอท่านจง ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติ ครั้นไปสู่สุคติแล้วขอจงได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้ว ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้วสามเหงื่อในรักแร้นี่ เหงื่อออกใน รักแร้สี่ผิวพรรณของเทวดาจะเศร้าหมอง ปรากฏที่กายห้าเทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพย์อาจของตนกระวนกระวายนั่งก็ไม่เป็นสุข นี่คือจะหมดจากความเป็นเทวดา เราทุกคนล้วนแล้วแต่เคยเกิดเป็นเทวดาลูก เพราะฉะนั้น การเกิดทุกคราวเป็นความทุกข์ ไม่ว่าเราจะเกิดเป็นเทวดาเราก็ทุกข์ เกิดเป็นมนุษย์เราก็ทุกข์เกิดเป็นสัตว์เราก็ทุกข์ เกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งหมดลูก ทุกข์ในการ เกิดทุกข์ในการอยู่การอาศัย ทุกข์ในการ หาอยู่หากินทุกทุกสิ่งทุกอย่างคือความทุกข์ เพราะฉะนั้น เรามาสร้างสุตตะสร้างสุตตะก็คือ การฟังพุทธวจนะเนืองเนือง สามารถทำให้จิตหลุดพ้นได้ ไป สำเร็จโสดาบันขึ้นไปได้ลูกเราจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้อีก การเวียนเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ยาวนานมาก เพราะฉะนั้นบักลาเฮ็ดให้ได้เด้อบักลาเด้อเทวดาหน่อยของพ่อ เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง ของคนในโลกนี้ เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างเลย ว่าบักลานี่เก่งเก่งแฮง เข้าใจบ่ครับ ลูกพ่อเข้าใจครับ ลูกพ่อเก่งครับ เก่งที่สุดเลย นี่ก็คือ สุคติของเทวดาครับ ห้าประการ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลายอะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้วอันหนึ่งอะไรเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ของเทวดา พระเจ้าค่ะ สงสัยไหมลูกอะไรที่เทวดาเขาปรารถนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความเป็นมนุษย์นี่แลเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาเขาปรารถนาในการเกิดเป็นมนุษย์ลูกเทวดาทุกชั้นพระพรหมก็ปรารถนาในการเกิดความเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น เราเกิดในภพภูมิที่อยู่ในโลกมนุษย์เรามีสิทธิ์ที่จะฟังธรรมพุทธเจ้า มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมะของพุทธเจ้าบรรลุพระธรรม จากที่เราฟังจากที่เราประพฤติวัดปฏิบัตินะลูกนะเพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์สมควรที่จะตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ศึกษาพุทธวจนะเนืองๆปฏิบัติอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ลูก นี่ลมมันอยู่ตรงนี้ ดูดีๆลูก ภิกษุทั้งหลายความเป็นมนุษย์นี่แลเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาเกิดเป็นมนุษย์แล้วย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว ดีแล้วอ่านี่แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลาย ได้ดีแล้วเนี่ยเทวดาเขาปรารถนาแบบนี้ลูก ศรัทธาของเทวดาใด นั้นตั้งมั่นแล้ว มีรากหยั่งลงมั่นแล้ว อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใดใครๆในโลกพึงนำไปไม่ได้นี่แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย เทวดาเขาปรารถนาความตั้ง อยู่แห่ง ความเป็นมนุษย์ลูกเขาอยากเกิดเป็นมนุษย์เพราะว่ามนุษย์นี่มีสติสัมปชัญญะมีสติสัมปชัญญะ พร้อมที่จะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เด้อ เพราะฉะนั้นเราทุกคนปฏิบัติ ปฏิบัติเช้าเย็นวันละเล็กวันละน้อยดูลมหายใจเข้าออก ฝึกอานาปานสติ เนืองๆลูก เฮ็ดดุดุเฮ็ดบ่อยๆนี่แหละความปรารถนาของเทวดา ถึงไหนแล้ว ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกาย เพราะความสิ้นอายุเมื่อนั้นเสียงสาม อย่างของเทวดาทั้งหลายผู้พลอยยินดีย่อมเปล่งออกไปว่า แนะท่านผู้เจริญท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว จนถึงสุคติ จนถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด เทวดาทั้งหลายแลก็จะเปล่งวาจาขึ้นพร้อมกันแบบนี้ลูก